พลิกชีวิตด้วยบุญกระถินตอนเท่าแก่ไว้กระตบภาคสองถามผมว่าทำไมผมถึงทำทำไมถึงเชื่อมั่นว่าทำแล้วไม่หมดไม่อดไม่จนจริงๆผมก็ยอยากจะบอกทุกคนให้ทราบว่าผมลองมาแล้ว เคยได้ยินคำว่ารวยแบบพุทธการบ้างหรือไม่หากไม่เคยได้ยินเรื่องราวของชายหนุ่มท่านนี้ที่เพิ่งจะข้ามผ่านวัยรุ่นมาเพียงไม่กี่ปีแต่กลายเป็นเศรษฐีตั้งแต่ยังหนุ่มจะมาบอกเล่าเรื่องราวให้เราฟังคุณอาชวินชวาลารัตนหรือน้องแบงค์ยืนยันหนักแน่นว่าหากอยากจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วเราจะคิดจะทำอย่างคนธรรมดาไม่ได้ต้องทำแบบเหนือธรรมดา แล้วคุณจะได้ชีวิตที่มากกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งหลายๆครั้งหลังจากที่ทำบุญไปแล้วเนี่ยนะครับก็ประมาณ 1M เอ็มนะครับหมดบัญชีเลยก็ไม่นานครับความอัศจรรย์ก็เริ่มเกิดขึ้นหลังจากประมาณนั้นประมาณ1เดือนนะครับก็ยอดขายก็พุ่งขึ้นแบบถล่มทลายนะครับเรียกว่าเกิน50%ของที่ขายได้เลยนะครับก็สามารถทำให้เงินในบัญชีเนี่ย 1ล้านบาทที่ถวายไปเนี่ยกำไรที่ได้มากลับคืนมาภายใน3เดือนน,นะครับก็เรียกว่าอัศจรรย์มากทีเดียวนะครับแล้วก็ทําให้ทุกๆอย่างเนี่ยมันเรียกว่าเจริญงอกงามขึ้นอย่างอัศจรรย์เลยแบบเราตั้งตัวไม่ทันเลยดีกว่านะครับก็ยกตัวอย่างง่ายๆว่าอ,อ,อย่างประมาณเดือนเมษาเนี่ยนะครับลูกค้าของเราเนี่ยที่ซื้ออาหารเสริมของเราไปทานแล้วก็ให้เพื่อนทานด้วยเนี่ยก็ เพื่อนเขาเนี่ยกลับชอบของเราแล้วก็เห็นช่องทางในการทําธุรกิจต้องการที่จะซื้อของเราเนี่ยยกล็อตเลยเพื่อไปทําการตลาดของเขาเองก็ไม่รู้จักกันมาก่อนเลยครับตกลงซื้อกันเนี่ยเดือนละประมาณ10ล้านบาทและณวันนี้ที่สัมภาษณ์อยูเนี่ยกำลังดีลงานกันอีกจะซื้อเพิ่มอีกอีกเดือนละประมาณ10ล้านนะครับก็เรียกว่าอาัศจรรย์ทันด่วนจากผลบุญแน่ๆ ไม่ต้องคิดเลยว่าจากอะไรเพราะว่าเราเนี่ยทำธุรกิจของเราเนี่ยปกติทั่วไปนะครับแล้วก็ไม่รู้จักลูกค้าคนนี้มาก่อนคิดว่าต้องเป็นเกิดจากผลบุญที่เราทํามาอย่างแน่นอนนะครับทำให้ทุกวันนี้เนี่ยกิจการเราต้องขยายมากขึ้นนะครับเมื่อลูกค้าเขาสั่งมากขึ้นเนี่ยจำนวนพนักงานก็ต้องมากขึ้นนะครับพนักงานจากที่ขยายไปเนี่ยมี10คนต้องขยายมาเป็นเกือบ20คนนะตอนนี้นะครับ บริษัทที่จันทบุรีก็ไม่เพียงพอละที่ปกเพิ่งซื้อไปเนี่ยนะครับก็ต้องมาขยายบริษัทที่กรุงเทพอีกเรามาดูงานกับลูกค้ามากขึ้นนะครับก็ต้องซื้อบ้านเพิ่มอีกหนึ่งหลังนะครับมากรุงเทพบ่อยขึ้นก็ได้ซื้อรถตู้เพื่อมาทํางานแล้วก็มาทําบุญที่วัดนะครับอีกหนึ่งคันก็จะเห็นได้ว่าจากที่เราทําบุญไปในวันนั้นนะครับเหมือนจะหมดแต่ไม่หมด ียอย่างปีที่แล้วกระถิ่นคุณยายนะครับก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุดนะครับทุกๆคนทั้งครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ทั้งเพื่อนๆนทั้งเพื่อนร่วมงานทั้งหุ้นส่วนทุกคนจะเห็นชัดเจนมากเพราะว่าปีที่แล้วกระถิ่นคุณยายเราก็เต็มที่กันทุกคนนะครับไปทั้งนางสมาธิที่พนาวาัดไปทั้งอาทิตย์ต้นเดือนเราไม่เคยขาดเลยนะครับปีที่แล้วถือว่าเป็นปีที่เต็มที่กับการทําบุญมากๆแอบพูดกับตัวเองในใจว่า แบงค์วันนี้กับแบงค์ปีที่แล้วคนละคนกันปีที่แล้วเนี่ยเวลาเราทําบุญ1ล้านบาทหรือว่าทําบุญ10,000แสนบาทหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยรู้สึกว่าเราเราแฮปปี้นะตรงนั้นนะแต่เรายังกังวลใจนิดๆิว่าเออเงินเรามันยังน้อยอยู่แต่เราก็ทําบุญไปเต็มที่เต็มกาลังแต่ณนะวันนี้เงิน10,000แสนบาท1ล้านบาทมันเรียกว่าง่าย ง่ายมากกว่าปีที่แล้วเยอะนะครับก็จะเห็นได้ว่าผลบุญที่ทำไปเนะี่ยมันพลิกชีวิตก้าวข้ามความไม่มีหรือความจนมาได้ถามว่าผมจนอย่างไรก็คือไม่ได้จนอะไรแต่ว่าทุกๆอย่างเนี่ยอย่างที่ทราบกันว่าเริ่มมาเนี่ยเริ่มจากศูนย์ศูนย์ยังไงคือตั้งแต่เรียนจบเนี่ยสัญญาคุณแม่ไว้ว่าไม่ของเงินท่านเลยสักบาทเดียว จนวันนี้ก็ยังไม่ขอแต่ว่าเมื่อประมาณ3-4ปีที่แล้วตอนอายุ21-22ที่จบมาเนี่ยก็คือเริ่มจากศูนย์เริ่มจากเงินกำไรแค่หลัก10บาทร้อยบาทก็เริ่มทำบุญตลอดมาไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่สมัยเรียนที่ทำบุญกระถิน1,000บาทไปฝึกงาน1,000 0บาท2 0 0 0 0บาท10,000 0บาทจนเป็น1ล้านบาทเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าบุญเนี่ยส่งผล ับตัวผมเองตลอดเลยว่ายิ่งดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นปัจจัยเริ่มมามากขึ้นมากขึ้นถามว่ามาเพื่ออะไรมาเพื่อให้เราทำบุญได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในทุกๆปีและก็ตั้งใจว่าอย่างนั้นว่าไม่ว่าจะเป็นปีหน้าหรือปีไหนจะต้องทำบุญมากขึ้นมากขึ้นตลอดเพื่อให้รับกับธุรกิจที่ใหญ่ขึ้นสมบัติที่ใหญ่ขึ้นได้นะครับเพราะว่าบุญคือเบื้องหลังของความสําเร็จทุกอย่างเลยล่ะ ในเมื่อเราเนี่ยมีบุญนะครับดวงบุญเราโตขึ้นเนี่ยธุรกิจเราหรือว่าลูกค้าใหญ่ๆที่จะเอาสมบัติเอาเงินมาให้เราเนี่ยบุญเราใหญ่ขึ้นก็จะรองรับสมบัตินั้นได้ถ้าบุญเรายังเล็กอยู่ยังน้อยอยู่เหมือนที่คนเขาบอกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นึ่งแจ็คพอตเป็นสิบยล้านไม่มีบุญมากพอที่จะรับสมบัติรับสมบัติเดี๋ยวก็หายไปหมดกลับมาเหมือนเดิมแต่ถ้า เรามีสมเรามีบุญสมบัติมาปุ๊บเราก็รับได้ทันและเราก็จะเอาบุญเนี้ยมาสร้างบุญให้กับตัวเราเองต่อไปมากไปกว่านั้นการที่เรารู้ข่าวบุญแล้วทําทันทีหากเรากําลังมีวิบากกรรมที่กําลังรอส่งผลอยู่บุญนี้จะไปชิงช่วงตัดรอนวิบากกรรมได้ทันเวลาจะทําให้หนักเป็นเบาเบาเป็นหายแม้ตายก็ไปดีที่สําคัญเวลาเราทําบุญก่อน ร้านบุญส่งผลจะทำให้เวลาเราได้อะไรเราจะได้ทันทีที่แม้แต่ตัวเราเองก็อย่างทึ่งอย่างที่ทราบกันดีว่าผมทำธุรกิจมาเนี่ยสามปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมทำธุรกิจอยู่ที่ออฟฟิศเก่าของคุณแม่นะครับเป็นอาคารพณิชย์ิหลังเดียวเท่านั้นเองเนาะเมื่อผมทำบุญกระถินไปเนี่ยผมได้ออฟฟิศใหม่ราคาเกือบ6ล้านบาทนะครับที่จันทบุรีนะได้ซื้อรถเบนซ์ให้คุณแม่ตอบแทนบุญท่านนะครับ แต่หลังจากที่ผมทําบุญกระถิ่นครั้งนี้ที่ผ่านมาในครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับผมนะได้มีออฟฟิศที่กรุงเทพนะครับแเดือนเท่านั้นเองหลังจากที่ผมทําบุญกระถิ่นครั้งเนี้ผ่านมา8เดือนเท่านั้นเองผมมีออฟฟิศที่กรุงเทพเพิ่มมากขึ้นกำลังสร้างอยู่ราคากับ4ล้านบาทมีบ้านที่กรุงเทพเพิ่มมากขึ้นอยู่ใกล้ๆกล้ออฟฟิศเลยราคากืบ6ล้านบาทนะครับมีรถ นะครับอีก2คันนะครับมีรถตู้นะครับราคา3ล้านกว่าบาทเอาไว้ใช้ทำงานขับมาวัดนะครับและยังได้ทำบุญปิดองค์พระ67องค์อีก 1M อนะครับจะเห็นได้ว่า8เดือนที่ผ่านมานี้เรียกว่าพลิกชีวิตเลยพลิกเลยว่าจากแบงค์คนเดิมมาแบงค์ปีนี้อย่างที่บอกว่าบางคนถูกลอตเตอรี่ยังไม่ได้เท่าผมเลยผมก็ยังงงเหมือนกันว่าได้มาได้ยังไง ถ้าไม่ใช่เพราะบุญกระถิ่นที่ทําไปแล้วจะเรียกว่าอะไรในระยะเวลาแค่8เดือนทําให้ผมมีอย่างทุกวันนี้มันเป็นคําตอบในตัวมันเองว่าทุกๆก,ก้าวที่เราทํากันมาแล้วเป้าหมายเราชัดเจนคือการสร้างบาร,รมีสร้างบุญแบบนี้เนี่ยมันได้มาเร็วและแรงมากนะครับทั้งออฟฟิศใหม่ทั้งบ้านใหม่รถใหม่กี่คันไม่ต้องนับแล้วนะครับ แล้วก็ทรัพย์สินอย่างอื่นนะครับเพราะเราก็คนธรรมดาสามัญชนนะเราก็มีของฟุ่มเฟือยอะไรที่เราใช้ที่ที่เขาเรียกว่าอะไรอะ่ะคู่กับการทําบุญแล้วก็มีหมดทุกคนใครทุกอย่างเรามีใครมีอะไรเราก็มีอะ่ะเราไม่ได้เราไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าใครเลยแล้วปีนี้เป็นปีทองของเราด้วยวันนี้กับพรุ่งนี้โปรเจกต์เรามีเยอะมาก จนกว่าจะถึงสิ้นปีนี้เราก็คงจะได้ได้อะไรตอบแทนมาเยอะมากสําหรับการทําบุญเมื่อปีที่แล้วไปมาถึงบุญกระถิ่นปีนี้นะครับตั้งใจไว้เลยว่าอย่างน,น้อยที่สุดก็ต้องทําให้มากกว่าปีที่แล้วนะครับตั้งใจประวารณาไว้เลยว่าอย่างน้อยๆ้อเนี่ยสานะครับถามว่าที่พูดที่ประวารณาไว้สามเอ็มเนี่ยวันนี้มีเงินไหมบอกเลยว่าไม่มีไม่มีเหมือนทุกทกท่านนั่นแหละ ที่อยากจะทํามีความตั้งใจดีอยากจะทําบุญแต่ว่าปัจจัยเนี่ยยังไม่มาหรือยังมาไม่ถึงนะครับทําไมถึงตั้งใจทํา3เอเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราต้องขยายใจขยายบุญไปเรื่อยๆให้ทําให้มากกว่าเดิมมากกว่าปีที่แล้วนะครับเงินที่จะมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับแต่ใจถ้าเราตั้งใจไว้ดีแล้วเรามีความปรารถนาที่จะทำนะครับเรา และบุญของเราบุญในตัวเรานะครับจะเป็นตัวที่ผลักดันแล้วก็ส่งปัจจัยนั้นมาให้เรานะครับถามว่าถ้าเรามาถวายตุ้มเดียวเนี่ยวันกระถินเลยเนี่ยอาจจะไม่ทันการสำหรับบางคนนะครับผมก็เลยคิดว่าในปีนี้ผมจะทำสูตรใหม่คือเราจะทยอยถวายทุกต้นเดือนเลยนะครับอย่างตอนนี้นะครับเหลือเวลาประมาณสัก5เดือน นะครับจะถึงกระถินนะครับผมก็จะถวายเดือนละประมาณ6 0แสนบาทน,นะครับให้ได้ทุกเดือนทุกเดือนและณวันนั้นถ้าเกิดธุรกิจของเราเนี่ยนะครับขยายไปจนมีปัจจัยมากกว่าน,นั้นอีกเราก็จะทำลายหรือว่าพิชิตเป้าตัวเองแล้วก็ทำบุญให้เกินเป้าเกินกำลังไปได้อย่างง่ายดายแล้วผมเชื่อแน่เลยว่าคนที่ทำบุญได้ทะลุเป้าหรือเต็มเป้าเต็มจำนวนเนี่ย ความอัศจรรย์เนี่ยจะเกิดขึ้นอย่างที่ผมเคยเจอกับตัวเองมาแล้วเนี่ยผมก็อยากลองดูเหมือนกันว่าการที่เราเนี่ยทำบุญเกินเป้าเกินกำลังเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะอยากจะบอกว่าการที่เราเนี่ยสูตรเนี้ยที่ผมคิดขึ้นมาคือถวายทุกเดือนเนี่ยถามว่าเราเนี่ยถวายทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยผลบุญก็จะเกิดขึ้นไปโตที่ดวงบุญของเราเนี่ย ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกเดือนนะครับเราก็จะมีกําลังแล้วก็มีบุญมากที่จะไปดึงสมบัติใหญ่ๆกลับมาหาเราอีกดีกว่าที่เรารอที่จะไปถวายครั้งเดียวนะครับก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะครับให้มาทยอยถวายกันนะครับดวงบุญเราจะได้ค่อยๆใหญ่ใหญ่ใหญ่แล้วไปดึงดูสมบัติเวลาใกล้ๆเป้าหรือว่าใกล้ๆวันกระถินเนี่ยเราจะได้ทําบุญอย่างง่ายดายไม่เครียดนะครับมีความสุขปีนี้ ถามว่าทําบุญก็ทําอยู่ตลอดแต่เหมือนเป็นปีที่รับผลบุญจากปีที่แล้วด้วยที่ทํากระถิ่นคุณยายมานะครับก็เมื่อช่วงช่วงตั้งแต่กระถิ่นคุณยายตอนนี้ก็ประมาณประมาณ8เดือน7 8เดือนใช่ไหมหลังจาก7 8เดือนมาเนี่ยทุกอย่างจะเปลี่ยนเร็วมากไอ้ที่เคยจับเงินแสนมันก็จับเงินล้านไอ้ที่จับเงินล้านก็จับ10ล้านแบบนี้มันกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ มันไม่ง่ายสําหรับนักธุรกิจทั่วไปซึ่งเขาทราบดีกันว่ากว่าจะได้ธุรกิจที่มันก้าวกระโดดแบบนี้เนี่ยมันไม่มันไม่ใช่อะไรที่มันจะฟลุกผมเชื่อมันมากๆกับบุญในครั้งนี้นะครับว่าบุญกระถินนี่แหละจะทําให้เราเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่มีอดไม่มีหมดไม่มีจนและเป็นมหาเศรษฐีได้ตามที่ใจเราตาารถนาเลยนะครับทุกวันนี้หากมีคนถามว่าเคล็ดลับความรวยคืออะไร น้องแบงก์ก็จะตอบเหมือนเดิมทุกครั้งว่าที่เขามีทุกอย่างในวันนี้เพราะบุญทอดกระถินอย่างเต็มที่เต็มกำลังมาโดยตลอดไม่ต้องแข่งบุญแข่งวาสนากับใครแต่ยกระดับบุญแข่งกับตัวเองทุกวันพลิกผันชีวิตเด็กรุ่นใหม่ไม่มีทั้งประสบการณ์และเงินลงทุนอาศัยเอาบุญเป็นที่ตั้งจึงก้าวสู่ความเป็นเท่าแก่ตั้งแต่วัยเพียง21ปีแล้วคุณละ่ะ พร้อมจะออกแบบชีวิตตัวเองด้วยบุญแล้วหรือ,อยัง